บุฟเฟ่อาหารทะเลลับราคาแค่ สามเก้าเก้า อยู่ใจกลางเมืองกินแซลมอนซาชิมิแซลมอนดองกุ้งดองไม่อั้นแถมยังมีกุ้งแม่น้ำผ่าหลังให้กินตลอด วันนี้ Eat Art Channel พามา Eat Art กันที่ร้านรัชดาซีฟู้ดวิธีมาก็ไม่ยากนะคะ เข้าซอยรัชดาซอยสามตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามเก้าเข้ามาเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญที่นี่เขามีที่จอดรถด้วยนะเธอ ราคาดีแบบนี้ค่ะยังไม่รู้จะไปไหนลองมาดูรีวิวนี้กันจ้า ว่าจะแซ่บแค่ไหนไปดู ร้านนี้นะคะเราจะออเดอร์ผ่านทาง คิว อาร์ code ใครอยากได้อะไรก็ติ๊กถูกไปเลย ส่วนน้ำและน้ำจิ้มเราเดินไปบริการตัวเองนะจ๊ะ รวมถึงไอติมด้วยที่ชอบอีกอย่างในบุฟเฟ่เขามีน้ำเปล่าด้วยนะ
ว้าวตอนที่อาหารก็มาเสิร์ฟครบหมดแล้วนะครับ
มาเร็วมากมาไวมาก
โอ้ยเมื่อกี้เพิ่งสั่งเองแล้ว
ใช่เหรอ
ตอนนี้พี่แบบเพิ่งสั่งเองอะแบบไม่เกินเอาอย่างนี้ไม่ทั้งหมดเนี่ยไม่เกินสิบนาที
เออ
มาเสิร์ฟครบหมดแล้ว
ใช่
สุดยอด เริ่มตรงไหนก่อนดี
เราเริ่มจากไฮไฮไลท์เลยไหม
อ่าเรามาแบบ
แซลมอนซาซิมิดีกว่า
ม่อนม่อนก่อนเองวันนี้เราหลายม่อนมากทั้งม่อนยำทั้งม่อนซูเกะแล้วก็ม่อนซาชิมิ อันนี้ก็คือราคาสามเก้าเก้า
ใช่
ก็ได้แล้ว
ใช่
โอเค
รู้สึกว่าจะกินได้สองชั่วโมงแต่นั่งได้ถึงสามชั่วโมง
อ๋อเหรอ
แล้วก็ถ้าเน็ตจะอยู่ที่สี่สี่ห้าเมตรลงน้ำ refill แล้วก็เอ่อไอติม
เพราะก็ถือว่าคุ้มนะเมื่อดูจากอาหารแบบนี้อ้าวเราลองมาชิมม่อนก่อนว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
แซลมอนซาชิมิ ถือว่า ชิ้นกับราคาก็ถือว่าโอเคนะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ใช้ได้เลยอ่ะ เมื่อเทียบกับราคานี่คือโอเคแล้วนะ เฮ้ย เอาจริง บุฟเฟ่ที่เป็นราคาถูกกว่านี้ก็ราคาเอ้ยคุณภาพประมาณนี้แหละ ไอ้พอแล้วแบบว่าไม่ได้ใช่ไหมแต่น้องว่าไงน้อง อ่ะ แซลมอนสดละเราไป แซลมอนยำแซลมอนบ้างดีกว่า อันนี้เป็นยำแซลมอน นี่คือยำแซลมอน เออโอเค เทียบกับราคาถูกโอเคเลย มันจะเป็นแบบไม่รสจัดจ้านมากอันเนี้ยจะเป็นเหมือนกับ ยำแบบ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดว่าคนไม่กินเผ็ดกินได้ นะ แต่ติดใจอันเนี้ยแซลมอนซาชิมิอันดีอ่ะ
รสชาติมันก็จะเป็นแบบ คือนัวไข่แล้วออกเปรี้ยวๆซอสไอ้ตรงนี้มันออกเปรี้ยวๆนะ
อืม อืม
สดชื่นนะ
สดชื่นเนี่ย จะไม่เคยกินแบบนี้เนาะ โอเค
เอามาม่อนดองน้ำปลาอีกนะจ๊ะ อย่างนั้นฉ่ำๆเลย
เย่
ฉ่ำๆเลยอะลองชิมดูก่อนครับ ต่อ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
งั้นเราขอเปล่าๆสักที ไหนครับ พูดถึงว่ากินเล่นว่าแบบนี้ไม่เค็มมากแต่ใครอยากแซ่บก็ซีฟู้ดไป
ใช่หนูอยากจิ้มซีฟู้ด
แอบลองชิมเด็ดจิ้มซีฟู้ดดูสิ
ชื่อ แซ่บแซ่บ
ส่วนผมชอบแบบนี้เปล่าๆแบบนี้เลยเพราะว่ามันได้รสแบบ
ถือว่าเมนูแซลมอนที่นี่ผ่าน โอเคเลยกับราคาเนาะ
ชอบชอบแซลมอนสดคือมันไม่เค็มเกินอ่ะ
อืม
มันหวานหวานแบบนิดนึงเค็มๆแล้วก็เด็ดหวาน
ใช่ใช่ โอเคไปต่ออันไหนดี
มากันที่กุ้งมั่งดีกว่า
มา
นี่ในราคานี้เราก็มีกุ้งแบบแม่น้ำผ่าหลังนะ
อืม
แต่ว่าโอเคตัวมันไม่ได้ใหญ่มากเลยเนี่ย ตัวเท่าเนี่ยเท่ามืออย่างเงี้ย ว่าจะดังลง
ใช่ไหม โอเคยำหอยนางรมมาเป็นจานแบบนี้ กับ ยอดกระถิน ยอดกระถินแล้วก็หอมเจียวจุกๆเหมือนกันนะ เฮ้ย หอมเจียวจุกๆเหมือนกัน โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกัน เขาแกะมาให้แล้วนะคะนี่ ตัวหนาอยู่ ตัวหนาอยู่ อืม กินแล้วนะ อืมแล้ว ไม่คาว ไม่คาวเลย นะอืมโอ้มาก หมูสามชั้นเนาะ
เมนูเด็ดของเรา มาดูความกรอบก่อนว่าเป็นยังไง
มา มามาชนกัน ต้องจิ้มอะไร
อืม กรอบนะ
อืม
ตั้งสั่งไว้แป๊บๆนึงนะ
อืม
ก็อร่อยอยู่อืมเพิ่มดีแล้ว พอต้องแบบน้ำมัน
อืม โอเค
งั้นเราไปสั่งของทอดกันเลยเถอะ
อืม
อันนี้จากไอ้ดูเป็นแบบปลา มีน้ำปลาราดมาสำๆปลาทอดตัวไซส์แบบกลางๆนะไม่ได้แบบเล็กหรือใหญ่มากว่าของคนก็ได้
กำลังดีอ่ะ
เปล่าๆหรือเปล่า ยังดี ทานได้นะ ถ้าจะ ร้อนปลามันก็จะไม่เค็มหน้าเบาๆแต่เราชิมไปเมื่อทัก อืม ว่าของชิมหมด อ่ะ ปีกว่าโอ้นี่ขนาดก็จะ ก็จะ
ยังไม่เหมือนที่อื่น
มันเบาๆปลาผมว่าน้ำปลาที่เกิดจะรสชาติมันจะแบบ
อืม ไม่เหมือน
เข้มข้นกว่านี้นะ
ชื่อ
อันนี้รสจะแบบเบาๆใส่ทอดน้ำปลา
ปลาทูทอดน้ำปลา
ทอดทอด
มาเป็นแบบนี้
นี่ปลาทูอีกตัวเนี่ย ให้ดูขออนุญาตใช้มือ เอวจัดเด็ดเอาตัว
อืม
มาปลาทูทอดน้ำปลานะครับ เห็นไหมเห็นไหม โอ้
น่าจะน้ำปลาเดียวกัน
น้ำเดียวกัน แต่เราซื้อได้ความแบบ ง่ายง่ายบางคนแบบกินปลากระพงเดือด
น้ำเดียวกัน อืม
อยากมากินปลาทูดูบ้าง
อืม
โอเคครับ
อืม
แล้วก็
แต่น้ำปลาที่นี่มันเหมือนกับว่ามันใส่มะขามเปียกมาด้วยไหมมันเหมือนซอสมะขามเนาะ อืม
ส่วนความแตกต่างอันนี้แอบแบบ
อันนี้เหมือนเป็นซอสมะขาม ถือว่าออกสามรสไม่เค็มอย่างเดียว ต่อไปแกงส้ม แกงส้มยอดมะพร้าวกุ้งเราเราลองชิมน้ำกันก่อน
ใช่
แกงส้มดูซิเราคนใต้เราต้องเซียนแกงส้มอยู่แล้ว
เราบริการเลยแต่ดูนะรสชาติเป็นไงบ้าง
เป็นรสชาติที่กินได้เรื่อยๆไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้
ยอดมะพร้าว
แต่เขาให้ยอดมะพร้าวมาแบบอ่อนๆเลยนะ
อืม พอเลย
อืม อืม
มะพร้าวดี มาเพื่อจะกินกับ
อ๋อเออใช่
แต่ว่า เอาเลยเด็ดอะจริงๆกินเล่นได้นะ
อืม
เนี่ยปูว่าแบบนี้ ปูก็ไม่ได้เป็นปูก้อนนะในอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นปูแบบฝอยๆหน่อย
อืมลองชิมกัน ค่ะตักคนละคำ อ่ะเรามาชนกันบ้าง นี่ตักตู้
อยากได้ วิกกับบ้านอะไร วิกนี้
ทุกอย่างอะ เหมือนเราเขาไม่ได้ปรุงมาแบบจัดจ้านมากเกินเพื่อที่ให้เรากินไปเรื่อยๆนะผมว่าดีนะ
มาดูต่อ กุ้งแช่น้ำปลา
นะคะ
ที่หนึ่งก็มาจากตัวแบบนี้ วัว
เป็นไงบ้าง
ดี กุ้งสดข้าวเด้งกรอบและเมนูนี้นะครับ ชื่อว่าเมนูหมูคลุกฝุ่นนี่คลุกฝุ่นยังไง ไหนลองดูสิ
เหมือนมันเป็นผงข้าวคั่ว
อ๋อ นี่แต่นี่คลุกฝุ่น เห็นหรือเปล่า เฮ้ย หายเปล่าๆแล้ว
ไปก็ไม่
เอาบัวจริงด้วย
อืมข้าวคั่ว แต่ว่าแบบเป็นข้าวคั่วที่มันไม่ได้มีรสชาตินะ
คือมันคือหมูเหมือนคอหมูย่างอ่ะ
อืมเหมือนข้าวหมูย่างแล้วก็รสข้าวคั่วโอ้ย
อันนี้เป็นเมนูพิเศษสำหรับคนที่ รีวิวนะต้องรีวิวไว้เขา
อืมก็รีวิวใช่
เพราะเป็นเมนูพิเศษจริงๆมันไม่มีอยู่ในเมนูราคานี้นะครับ
คาดว่าปลากระพงไหม
เออน่าจะเป็นปลากระพงนะดูแล้ว ลองดูก่อนก่อน เอาแบบเปล่าๆแบบเนื้อเป็นยังไง อืม อันนี้คือ สดไว้ปกแต่มันเป็นแบบฟรีซมา
ฟรีซนะมันยังแข็งอยู่เลยแบบมันแข็ง
เอ็ดจะไม่แตกหมดเลยอ่ะ รู้สึกได้กับเจ็ดน้ำแข็ง
โอ้
ฟรีซมาเนี่ย ถามว่ามันโอเคไหมผมแต่ว่าความหวานก็จะ drop ไปนะรู้สึก
โอ้
ใครอยากลองซาซิมิปลาไทย
อร่อยอร่อย
มาลองได้
อืมด้วยเราทานนี้เนาะ
คือราคานี้มันหาที่อื่นก็ไม่ได้
อืม
จริงนะ
ใช่ นี่อ่ะข้อดีคือราคามันโอเค
อืมราคาไม่สูง
แล้วกินได้ทุกวันตรง
แล้วพอชั่นมันก็แบบ เล็กๆอ่ะ
อืมแต่ว่าที่รู้สึกอะถ้าเรามากินเราเน้นซีฟู้ดเน้นปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยสองสามตัวก็คุ้มแล้ว
กินได้หลายอย่าง ผมแล้วแค่ก็เกินแล้วเนี่ย
ไหนใครเคยไปลองแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปเลยจ้า